JSV, JSV, JSV is a wonderful world. JSV, JSV, JSV on a colorful day.
รู้นี้ใส่เสื้อยืดเกงวอร์มมาก็ดี
อ่ะโอเคครับอัดแล้ว เดี๋ยววันนี้นะครับ จะพูดในเรื่องของบท สุดท้ายนะฮะ เกี่ยวกับเอกสารนะครับแล้วก็อาชีพ คราวที่แล้วเนี่ยนะครับ คุณครูให้ ไปทำในเรื่องของแบบฝึกหัดหน้า77ใช่ไหมอินดี้ ใช่ไหมครับอินดี้ครับ ใช่เปล่า ให้ไปบันทึกอาชีพที่ฉันอยากเป็น ใช่ไหม ใช่ไหมครับใช่ป่ะใช่ป่ะติวเตอร์
ใช่ค่ะ
โอเคนะครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาทำแบบฝึกหัด นะครับแบบฝึกหัดแบบทดสอบหน้าที่78 79นะครับแล้วก็80นะครับเดี๋ยวให้เวลา10นาทีนะครับในการทำเดี๋ยวเราจะมาเฉลยพร้อมกันนะครับจากนั้นเราก็จะมา ไล่ดูงานค้างนะครับที่นักเรียนยังทำไม่เสร็จ นะครับหรือว่ายังไม่ได้ส่ง นะครับโอเคนะครับ ให้เวลาลงมือทำนะครับ10นาที ทำได้เลยนะครับ ห้องหนึ่งห้องสองทำยังครับห้องหนึ่งห้องสอง ทำถึงหน้าที่ครูพูดไปถึงยังลูก ศิวกรทำยังครับ ศิวกรทำยังลูก หน้าที่76 77 76 77ห้องหนึ่งห้องสองทำยังครับ ยังครับยังใช่ไหมครับนักเรียน ทำหรือยังไม่ทำครับลูก มาดูนั้น ห้อง 1กับห้อง 2นะครับห้อง 1กับห้อง 2ทำนะครับทำในเรื่องของ การอ่านสถานการณ์นะครับที่กำหนดให้นะครับแล้วก็วิเคราะห์ ว่าบุคคลในสถานการณ์เนี่ย ประกอบอาชีพสุจริตหรือไม่ ครับหน้า 76 เพราะว่าหน้า 75 ได้วาดรูป ให้วาดรูปในเรื่องของอาชีพมา1อาชีพนะครับ นักเรียนก็วาดรูปอาชีพมาเลือกมา1อาชีพนะครับแล้วก็ตอบคำถามลงไปอันนี้นักเรียนต้องวาดเองนะครับ นะ ผมครูจะถอนตรงที่หน้าที่เป็น76 77นะครับ76 77ให้เลือก1อาชีพนะครับแล้วนักเรียนก็ บันทึกลงไปนะครับ ว่าอาชีพหน้าตอนนี้หน้า77แล้วนะหน้า76นักเรียนก็ติ๊กนะครับแล้วก็ตอบคำถามด้านล่างง่ายๆนะครับนักเรียนไม่ยาก นะครับเดี๋ยวเฉลยทีเดียวเลยนะครับเดี๋ยวเฉลยทีเดียวเลย นะครับนักเรียนลองเลือก1อาชีพก่อน อาชีพหน้าที่77นักเรียนต้องอาชีพ ในฝันของฉันคืออะไรอยากเป็นอะไรนักเรียนก็เขียนลงไปเลยนะครับ เดี๋ยวครูจะเฉลยให้นะครับเดี๋ยวครูจะเฉลยให้ แล้วก็ทำหน้า78 79นะครับแล้วก็80นะครับจะเฉลยทีเดียวเลยนะครับให้เวลาอีก ถึงเที่ยง10นาทีอีก5นาทีน่าจะเสร็จทันนะครับ ก็ง่ายมากนะครับง่ายมากไม่ยากเลย นะครับไม่ยากเลยนะง่าย ทำเสร็จแล้วก็นั่งรอก่อนครับนั่งรอแป๊บนึงครับ รอเฉลยครับลูก แปมแปมมาเปล่าลูกแปมแปม ว่าไงลูกวยามิน โอ้โหใครครับเนี่ยหน้าไหนนะครับ3233โอ้โห3233นั่นเป็นเทอมหนึ่งนะครับนะพานุวัฒน์ นะฮะเทอมหนึ่งเรียนผ่านมาแล้วประมาณ3 เดือนที่แล้วนะครับ3 เดือนที่แล้วนะ
เดือนที่แล้ว
นะครับตอนนี้หน้าปัจจุบันคือ หน้าปัจจุบันนะครับก็คือหน้าที่ หนูทำหน้า37ยังหนูวาดอาชีพยังดีกว่าอ่ะหน้า35ทำยังครับ หน้าไม่ใช่35หน้า75ครับ75ทำยังครับ ที่ให้วาดอาชีพครับ ทำยังเอ่ย เห็นไหม นะครับตอนเนี้ยหน้า76ทำยังครับ ห้อง1กับห้อง2น่าจะยังไม่ทำนะมั้ง น่าจะทำห้องที่ทำก็คือห้อง3เพราะห้อง3เรียนก่อน หน้าที่76อะลูกหน้า76อะสุพนัท ไม่ตอนนี้มันรวมห้องนักเรียนเข้าใจไหมใครที่อยู่ห้อง3เนี่ยจะทำแล้วเพราะเรียนก่อนเข้าใจป่ะแต่คนที่อยู่ห้อง1กับห้อง2เนี่ย นะครับ จะยังไม่ได้ทำ ช่วงที่เป็นโควิดใช่เพราะวันนั้นนะครูเข้ามาสอนที่เป็น ห้อง3เนี่ยทำหมดแล้วนะครับจะเหลือแค่แบบทดสอบอย่างเดียวถูกป่ะอินดี้ถูกไหมถูกใช่ไหม เนี่ยอินดี้ให้ดูเห็นไหมอินดี้เขาว่าเป็นอาชีพช่างซ่อมรถเห็นป่ะอันนี้คือห้อง3แต่ห้อง2เนี่ยกับห้อง1เนี่ย น่าจะยังไม่ได้ทำ นะครับน่าจะยังไม่ได้ทำนะ จริงๆอ่ะต้องเรียนไปตั้งแต่อาทิตย์เนี่ยจะต้องเริ่มทำกัน นะครับแต่มันไม่ทันนะครับก็เลย มาเรียนรวมก็ ห้อง1กับห้อง2ก็จะต้องทำหน้าที่36 37เพิ่มไป2หน้านะครับ แล้วก็38 39เอ้ยไม่ใช่38 39 7 76 77นะครับแล้วก็78 79แล้วก็80นะ แต่ห้อง3เนี่ยเขาจะทำแค่78 79 80นะครับ ทำแค่1 2 3 4หน้านะครับแต่ห้อง1กับห้อง2เนี่ยจะต้องทำเพิ่มอีก2หน้าก็คือหน้า76กับ77นะโอเคยัง พานุพงศ์เข้าใจไหมครับพานุวัฒน์ เพราะเราหยุดบ่อย โอเคครับเลิกคุยครับ เดี๋ยวเฉลยพร้อมกันทีเดียวไปเลยนะครับ เหลือเวลาอีก1 นาทีให้เวลาอีก1 นาที นะครับเขียนเดี๋ยวเฉลยพร้อมกันไปเลย จะได้ไม่งงมากนะครับจะได้ไม่งงมาก ว่าไงครับนักเรียน อ่ะ เฉลยพร้อมครับเพื่อเป็นการเสียเวลา เอาห้องหนึ่ง ห้องก่อนครับห้องสามรอห้องสามก็ทำไปเรื่อยๆก่อนนะครับนะ ห้องสามก็ทำไปเรื่อยๆก่อนเพราะว่า เขาไปก่อนแล้วนะ แป๊บนึง ดูหน้าที่ 10นะครับหน้าที่ 7 จะมีสถานการณ์ครับ1สถานการณ์และสถานการณ์ให้เรียน นะครับวิเคราะห์นะครับอาชีพที่สุจริตสุจริตนะครับ การหนึ่ง พิมพ์ขายผลไม้ให้ลูกค้าโดย ตั้งใจชั่งผลไม้ นะครับให้ได้หนักน้อยกว่าที่ลูกค้าสั่งจำนวน3 ขีด ครับก็เก็บเงิน ราคา ครับ ครับ สอง ครับ สองเนี่ย นะครับเขาบอกว่าขวัญขายผลไม้ให้ลูกค้าโดยชั่งผลไม้ ให้ได้หนักตรงตามที่ลูกค้าสั่งครั้ง ก็เก็บ ราคา เต็มขายจริงนะครับจากความ นะครับ จากความครับ91นะครับพิมพ์ประกอบอาชีพสุจริตหรือไม่ 9.1 ครับ ห้อง หนึ่งกับห้องสองตอบนะครับห้องหนึ่งกับห้องสองพอห้องสามก็ทำแล้ว สุจริตหรือไม่สุจริตครับ ใช่หรือไม่ใช่ ไม่ใช่นะครับติ๊กลงไป ติ๊กตรงคำว่าไม่ใช่นะครับ ติ๊กลงไปหน้าที่76ว่าใช่ ติ๊กไว้คำว่าไม่ใช่นะเดี๋ยวลอง ติ๊กตรงคำว่าไม่ใช่นะติ๊กสอนไป อันนี้แบบเป็นแบบฝึกหัดหน้าที่70ครับ หน้าที่ 76ต่อไปข้อไปอันนี้เป็น 9.1 นะครับ ไม่รู้เรื่องนะครับ ต่อไป 9.2 นะครับ 9.2 เนี่ยนะครับขวัญประกอบอาชีพสุจริตหรือไม่ ขวัญ ใช่ครับ ใช่ ใช่ ครับ ติ๊กเลย ครับต่อไป 93 ครับ 9.3 นักเรียนปฏิบัติตาม ปฏิบัติตนตามพิมพ์หรือขวัญเพราะเหตุใด ใครครับจะแบบ ขวัญ นะ ขวัญ ปฏิบัติตาม เพราะ ขวัญประกอบอาชีพสุจริตนะครับ ลงไปเลย ปฏิบัติตามขวัญเพราะ นะครับขวัญเนี่ย ประกอบอาชีพนะครับประกอบอาชีพ สุจริตนะครับ ทางไงต่อแล้วต่อ ห้องสาม ห้องสามช่วยตอบหน่อยเร็ว ฮะ หนึ่งลูก ไม่ลูกค้านะครับไม่โกง ลูกค้า มีความซื่อสัตย์ ซื่อสัตย์ต่อลูกแค่นี้ใช่ไหมมีไหม โอเคครับ ต่อไปหน้า77หน้าที่77หน้าที่77นะครับ อะไรนะลูก ไม่โกงอ๋อลูก ไม่โกงใช่ไหม ไม่โกงลูกค้ามีความสะอาด เก่งมาก ไปมา 10อาชีพในฝันของนักเรียน นักเรียนอยากเป็นอะไรนะเขียนไป ยกตัวอย่างเช่น ตัวอย่างครับเช่นแพทย์ จุด เป็นแพทย์ นี่ตัวอย่างนะ เป็นแพทย์นะครับที่บางคนอยากเป็นต่อไป 10.2 นะครับ อาชีพเนี่ยมันมีความสำคัญต่อตนเอง นะครับต่อตนเองก็คือมีรายได้ นะครับใช้จ่าย ให้แก่เองแล้วก็ครอบครัวนะครับ มาย่อยนะ หนึ่ง ต่อตนเอง ต่อก็ นะครับ มี ราย จ่าย ให้แก่ ตนเอง และครอบครัว อันนี้ครับเป็นแก่ตนเอง ก็ได้ช่วยเหลือ ได้ช่วยเหลือ ได้ช่วยเหลือ ผู้อื่น ช่วยเหลือผู้อื่น ลูก อ๋อรายโอเคครับ รายได้ ใช้ มีรายได้ มีรายได้ ใช้จ่าย แก่เองและครอบครัว แล้วก็ ช่วยเหลือผู้อื่น นี่เป็นแพทย์นะนี่แพทย์สมมุตินะสมมุตินะครับอันนี้เป็นตัวอย่าง นะครับก็ ข้อที่สอง ท้องถิ่น ก็ทำไม จำนวนทำงาน นะครับ ทำงานประจำ โรงพยาบาล ถิ่นก็ไปทำโรง พยาบาล นะครับแล้วก็ รักษา โรค รักษาโรค และ ผู้ป่วย ท้องถิ่น นี่ก็คือ ประจำท้องถิ่นนะครับต่อไปเป็นในเรื่องของ ต่อประเทศชาติ ต่อประเทศชาติก็ เสียภาษีนะครับเราต้องมีรายได้เราก็ต้อง เสียภาษี เพื่อทำอะไรเพื่อไปพัฒนาประเทศครับ เพื่อ ไป พัฒนาประเทศ นะครับ ในเรื่องของ ถนนการโรงพยาบาลก็ดีนะครับอันนี้เราเป็นนะครับเพื่อ ประเทศชาติของเรา ต่อไปครับ ต่อไป กิจกรรมสรุปความเข้าใจ สรุปความเข้าใจ ไหนถูกต้องครับ ข้อที่1หรือข้อที่2ครับ เลย ข้อที่เท่าไหร่ครับ 10ตอน มา ข้อที่1นะครับถูกต้อง ครับ ข้อที่1นะครับถูกต้อง หมายถูกลงไปเลย ต่อไปนะครับเป็น แบบทดสอบมีใครยังไม่เสร็จมีไหม มีไหมครับหน้าที่19แล้วก็8มียังไม่เสร็จนะครับมีไหม เหลือเวลาอีกแค่3นาทีเองนะครับถ้าใครไม่เสร็จไม่เป็นไรนะครับนักเรียนก็ ทำเป็นการบ้านมาเลยก็ได้คราวหน้าก็ได้ไม่เป็นไรถ้า ไม่เสร็จนะครับ คราวหน้านะครับเราก็จะ มาเฉลย งานก่อนนะครับแล้วก็ งานกับ ตามงานที่ค้างคาไว้นะครับนะ จำได้ไหม ไม่เป็นไรไม่เสร็จไม่เป็นไรนะครับไม่ต้องรีบนะ เดี๋ยวคราวหน้าเนี่ยเราค่อยมาตามงาน ครับ โอเคนะครับ เสร็จไม่เสร็จวันนี้ไม่เป็นไร เอาไปทำเป็นการบ้านก็ได้นะครับ เราทำการบ้านแล้วก็ชั่วโมงหน้า นะครับเราก็จะมาเฉลยกัน นะครับโอเคไหมครับ โอเคไหมให้ดูอันนี้ก่อนแคปหน้าจอนี้ไว้ลอกก่อน นักเรียนเอาอันนี้ลอกก็ได้ครับลูก เปลี่ยน หน้าจอนี้ไว้ก่อน จอนะครับ เขียนช้าแคปหน้าจอนี้ไว้ก่อนนะ แล้วเดี๋ยวไปทำมาให้เสร็จนะครับ แบบทดสอบหน้า78 79กับ80เนี่ย เอาไปเฉลยเขาเลยนะครับเพราะว่าไม่น่าจะพอนะเวลาน้อย โอเคนะครับ โอเคนะวันนี้ฝากไว้แค่นี้ครับ